เอาละเคสนี้เป็นเคสที่ผมภูมิใจมาก เพราะผมดูเข้ามาตั้งแต่เริ่มต้นวันแรกที่ผมเจอที่เชียงใหม่นะครับ ถ้าใครไม่เจอตัวจริงเขา ผมจะเรียกเขาว่าสันนิบาตลูกนก แต่จริงๆแล้วคือเขาเป็นพาร์กินสัน เอาเราครับ ถ้าพูดถึงคำว่าพาร์กินสัน พวกเราจะรู้เพียงแค่ว่า มือสั่นๆ ใช่หรือไม่ใช่
ใช่
อันนี้หนักกว่านั้นมหาศาล เพราะไม่ได้สั่นแค่มือครับ สั่นตั้งแต่หัวจดเท้า สั่นทั้งตัวจนใช้ชีวิตไม่ได้ เอางี้ดีกว่านะครับ ไม่สามารถนั่งได้เลย นั่งก็ไม่ได้ด้วย กินข้าวด้วยเองก็ไม่ได้ด้วย ทำอะไรด้วยเองไม่ได้เลย มีอย่างเดียวคือหายใจด้วยตัวเองได้เท่านั้นเอง พี่ว่าหนักหรือไม่หนักครับ
หนัก
เขารักษากับหมอแผนปัจจุบันแบบนี้มา10 ปี ฝั่งนี้ของเขาเนี่ยฝังเครื่องกระตุ้น เมื่อก่อนนี้เราจะรู้จักเป็นแค่เครื่องกระตุ้นหัวใจ อันนี้เครื่องกระตุ้นกล้ามเนื้อ เพื่อทำให้เขารู้สึกเจ็บน้อยลง แค่นั้นนะ แต่ไม่ได้ทำให้ชีวิตดีขึ้นนะ ปกติเพียงแค่ว่าเจ็บน้อยลง นี่คือภรรยาที่ไม่ทอดทิ้งเขาเลย ตลอดแล้ว10 ปี ผมก็ไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดว่าพวกเรามีผัวเป็นแบบนี้ คุณจะอดทนเหมือนเขาหรือเปล่า
ทิ้งอย่างเดียว
ผมไม่รู้นะ ไม่รู้นะ ดังนั้นเพื่อเป็นความปลอดภัยครับผู้ชายทั้งหลายอย่าเป็นแบบนี้ โอเค ปรากฏว่าเขาไม่ทิ้งครับพี่ อยู่ด้วยกัน พี่ใช่ไหมครับ แต่ละครั้งที่เขาเจอผมนะ ผมก็อยากสงสัยนะครับ น้ำตาไหลพรากพรากทุกครั้งที่เจอผมนะ จนท้ายสุดเนี่ย ผมสัมภาษณ์เขา แล้วก็ถามเองว่าทำไมถึงน้ำตาไหล ยังไม่ได้พูดอะไรกันเลยนะ เขาบอกว่าเขารักษาผัวเขามา10 ปี ไม่เคยมีอะไรดีขึ้นมาเลย แต่สินค้าของ Lion Mall MC Cat ที่คุณฟ้าแนะนำจากการที่พาผมมาฟังผมบรรยาย 3 เดือนทำให้ผัวเขาเดินแบบนี้ได้
สุดยอด
นี่คือคนที่นอนติดเตียงมา10 ปี MC Cat งาดำของเราแค่3 เดือนทำให้เขากลับมาใช้ชีวิตแบบนี้ได้พี่ว่าสุดยอดไหมแบบนี้ สุดยอดหรือไม่สุดยอด
สุดยอด
นี่คือสินค้าของ Lion Mall เรานะ